คนที่คุณนึกถึงนะคะ ในเวลานี้เขาคิดยังไงกับคุณนะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะว่าพี่ไพ่ของบีนะจะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ บีอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ก็จะมีทั้งพลังงานที่ดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปนะ ขอให้คุณเปิดใจรับฟังในสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคนธาตุไฟนะ พลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบเก้า พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ อ่ะ ในพลังงานของคุณนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้น่ะ ตัวของคุณเองนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากที่จะปลดปล่อยพลังงานที่ไม่ดี อยากที่จะละทิ้งนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า มันทำให้จิตใจของคุณน่ะไม่สงบนะคะ เหมือนตัวของคุณเองกำลังมองหานะ ลู่ทาง ช่องทางนะคะ วิธีการ ที่จะทำให้ตัวเองอะค่ะ หลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะคุณรู้สึกว่าจริงๆแล้วชีวิตของคุณน่ะ เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ มันมีความสุขมากกว่านี้ มันมีความสบายใจมากกว่านี้ นะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าในตอนนี้นะคะ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ตัวเองครั้งใหญ่มากๆเลย เพราะรู้สึกว่าทุกๆอย่างในชีวิตน่ะ มันดึงดูดนะคะ พลังงานชีวิตของคุณน่ะเยอะมาก มันกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน ทำงานก็ไม่ค่อยมีสมาธินะคะ อารมณ์ก็รู้สึกว่ามันก็ขึ้นๆลงๆอ่ะ อืม ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ พลังงานออกมาเป็นประมาณนี้นะ อ่ะ เราไปดูซิว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงนะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ อ่ะ อันนี้ก็ธาตุไฟเหมือนกันค่ะ อืม ในพลังงานของเขาเนี่ย เหมือนตัวของเขาเองอะ คล้ายๆกันกับคุณเลยนะ มันมีเรื่องบางเรื่องอะค่ะ ที่ตัวของเขาเองอะ หมายมั่นปั้นมือมากๆเลยว่ามันจะดี มันจะสำเร็จ ทางนี้แหละใช่ อืม แล้วเขาเองก็คือก้าวเดินไปแบบเป็นขั้นเป็นตอนมากๆเลยนะ แต่ว่า เหมือนเขาเจอคู่แข่งเยอะอะค่ะ อ่ะ อุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ สิ่งที่เข้ามากระทบอะ มันแบบ มันเข้ามาแบบเป็นเจ็ดไม้เลยนะ เออ มาจากทุกๆทิศทางนะคะ แล้วทำให้ตัวของเขาเองอะ ไม่รู้เลยว่า ทุกอย่างเนี่ย เขาจะทำให้มันยังคงอยู่ได้เหมือนเดิมไหม เขาจะสามารถรักษานะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะ หรือว่ารักษาทรัพย์สินของตัวเองอะ ได้เหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วในเวลาเนี้ยเหมือนเขาเองก็คือพยายามมองนะคะว่าจะต้องทำยังไง แต่ก็ยังรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ยังดูอึดอัด ทุกอย่างมันก็ยังดูยังขยับอะไรไม่ได้เลยนะคะ มันเหมือนกับมันก็จะหลุดมือไปหมดเลยอะ พลังงานของเขาเป็นแบบนี้เลยนะ ซึ่งบีมองว่าในช่วงระยะเวลาเนี้ย ทั้งคุณและเขาต่างมีเรื่องทุกข์ใจด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ พลังงานไม่ต่างกันเลยอะ อ่ะ ขอดูความรู้สึกในใจนะคะ คุณเองอ่ะน่าจะทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกันนะเนี่ย อ่า บางคนอาจจะ อ่า มีงานเสริมด้วยเนาะ แล้วก็มีงานประจำด้วยนะคะ จริงๆแล้วถามว่าคุณบริหารเวลาได้ไหม ถ้าดูจากตรงเนี้ย บีก็มองว่าคุณน่ะเก่งในการบริหารเวลานะ อืม แต่บางครั้งอะค่ะ คุณก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยนะ การที่แบบว่าเราต้องควบสองอย่างในเวลาเดียวกัน คือ คือมันเหนื่อยเนาะ เวลาพักผ่อนก็ไม่มี แล้วมันทำให้คุณก็ค่อนข้างเครียดแหละนะคะ อ่ะ ความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาตรงนี้นะคะ ก็ มันเป็นความรู้สึกที่คุณเองจริงๆแล้วอะ คุณเข้าใจนะ อ่า คุณเข้าใจในความเป็นเขานะ การที่เขานิ่ง การที่เขาเงียบ การที่เขาไม่มีเวลาให้ คือคุณเข้าใจนะคะว่าตัวของเขาเองก็มีปัญหาในชีวิตมากพอๆกันกับคุณ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไร คุณยังรออยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร คุณยัง ยังรอว่าทุกอย่างอะระหว่างเราอะค่ะ มันจะยังคงดำเนินไปได้เรื่อยๆนะคะ เรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหันมาเมื่อไหร่ก็เจอกันนี่แหละ แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะขาดโมเมนต์ในเรื่องของการเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ แต่คุณเองก็ ก็มั่นใจแหละว่านะคะ ยังไงความสัมพันธ์นี้น่ะ มันก็จะยังคงได้ดำเนินต่อไป เพราะคุณน่ะยอมรับนะคะ ว่าเออทุกๆอย่างในเวลานี้น่ะ มันก็ถูกแบ่งเวลาไปไม่ได้ให้กับคุณแบบเต็มที่เหมือนเดิม แต่บีมองว่าคุณเข้าใจเขานะเนี่ย อ่ะ ขอดูความรู้สึกของเขานะ อืม <coughs> ความรู้สึกของเขาอะค่ะ ที่เขามีให้กับคุณเนี่ย ตัวของเขาเองอะ รู้สึกเหมือนกันกับคุณเนี่ยแหละค่ะว่า คุณน่ะมองว่าเขาคือคนที่ใช่ใช่ไหม เขาก็มองว่าคุณคือคนที่ใช่เหมือนกัน แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเนาะ ยังบีบบังคับให้ความสัมพันธ์น่ะ มันไม่สามารถที่มันจะราบรื่นได้ ก็เลยกลายเป็นอะไรที่บอกว่า อืม ได้คุยกันบ้าง เงียบบ้าง หายบ้าง อะไรแบบนี้เนาะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน คือเขาเองก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็อยากให้เวลาคุณนะ จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็อยากที่จะเดินไปข้างหน้าในเส้นทางนี้อะค่ะ ให้ได้แบบตลอดรอดฝั่ง แต่เขาก็รู้นะว่าในเส้นทางของเราอะ มันก็ไม่ได้ง่ายเลยจริงๆ บางคนไกลกัน บางคนอายุแตกต่างกันนะคะ หรือบางคนอยู่ใกล้กัน ทำงานที่เดียวกันด้วยแหละ แต่เพียงแค่ว่าเวลาที่อยู่ในที่ทำงานอะ ก็ต้องทำเหมือน เหมือนมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เพราะบีมองว่าถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้วเนี่ย เหมือนต่างคนต่างก็นิ่งอะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ แต่คุณก็มั่นใจว่าคุณก็ยังต้องการเขาอะ เขาเองก็เหมือนกันในความรู้สึกตรงนี้นะว่าอะ ก็ยังมั่นใจว่าเขาก็ยังต้องการคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้ต่างกันเลย แล้วตัวของเขาเองอะมีความรู้สึกเหมือน เหมือนคุณน่ะ คือคู่ของเขาที่มาจากอดีตชาติอะค่ะ อืม เราได้กลับมาเจอกันอะ แต่ตัวของเขาเองก็มีความรู้สึกแบบทุกอย่างในความสัมพันธ์อะ มันต้องเดินไปยังไงให้มันดีที่สุด คือบีมองว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาคิดแล้วก็คิดเยอะมากๆเลยนะอ่ะ ขอดูเรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ นิดหนึ่ง ขอดูเรื่องราวเพิ่มเติมนิดนึงนะว่ามีประเด็นอะไรกันไหมอ่ะสองเหรียญ The Magician อืมความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยเนาะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า รู้กันเพียงแค่สองคนนะคะเก้าดาบ หนึ่งเหรียญยังไม่ได้มีความมั่นคงจริงๆ Justice แต่ว่าในอนาคตอะค่ะ บีบอกได้เลยนะว่าในอนาคตอะมันมีโอกาสมั่นคงมันมีโอกาสชัดเจนนะเออเพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้น่ะมันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็ประคับประคองพยายามที่จะมีเวลาให้กัน ไม่ว่ามันจะเป็นเวลาที่แบบมากหรือว่าน้อยก็ตามอะค่ะแต่ก็พยายามที่จะมีเวลาให้กันพยายามที่จะทำให้ปัญหาทุกๆอย่างในความสัมพันธ์มัน มันมันมันน้อยที่สุดนะพยายามที่จะให้ทุกๆอย่างอะค่ะมันเดินไปข้างหน้าได้แบบเท่าเทียมกันมากๆอยากที่จะประคับประคองไปให้ได้ไกลแล้วก็นานจริงๆแต่จากไพ่ก็ขึ้นออกมาแบบชัดเจนแล้วว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้มั่นคงแล้วก็ชัดเจนแต่บีเห็นแล้วว่าในอนาคตมันมีโอกาสนะคะเพราะว่าถ้าถ้าถามว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมีคุณเพียงแค่สองคนไหมใช่ไพ่ออกมาเป็นไพ่ Justice นะคะเพราะฉะนั้นแล้วบีบอกได้เลยว่าในความสัมพันธ์นี้ยังมีคุณเพียงแค่สองคนในความสัมพันธ์ คือถ้าจะยอมแพ้จากกันเนี่ย มันจะเป็นการยอมแพ้ที่รู้สึกว่า มันยังไม่ใช่เวลาของเราจริงๆอะเรายังไม่สามารถให้ให้เวลากันได้เต็มที่อะเราไม่สามารถดูแลกันได้เออเราไม่สามารถที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นได้เหมือนที่เราได้คุยกันเอาไว้ เราอาจจะรู้สึกเหนื่อย อาจจะรู้สึกกดดันเพราะอาจจะมีเอ่อคนหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ต้องการให้ความสัมพันธ์อะมันมันจริงจังก็ได้แต่ว่าอีกคนหนึ่งนะคะก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจัง ถ้าจะยอมแพ้มันก็จะเป็นประเด็นประมาณนี้นะคะอืมแต่มันไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนนะอ่ะตอบคำถามนะคะ มาดูซิว่านะคนที่คุณนึกถึงคนนี้นะคะในเวลานี้น่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะ ขอดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณ แปดเหรียญนะคะ อืมหนึ่งดาบนะ สามไม้นะคะสี่ถ้วย โอเค The World ก็ อย่างที่บีได้พูดไปเลยพลังงานเขาออกมาต่อเนื่องกันนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาต้องการที่จะ จริงจังกับคุณต้องการจะมั่นคงต้องการที่จะมีอนาคตร่วมกันในวันข้างหน้า ถ้าตอนนี้คุณอยู่ไกลกัน เขาอยากที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณ แล้วก็อยากที่จะให้คุณและเขาอะค่ะ ได้จับมือแล้วเดินเคียงข้างกันไป สร้างทุกอย่างไปด้วยกัน แล้วกลายเป็นความสุขเป็นความเติมเต็ม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ เขามองคุณเป็นคู่ของเขา เขามองคุณเป็นคนที่เขาอยากที่จะรักษา อยากที่จะปกป้อง อยากที่จะดูแล อยากที่จะทำให้ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์มันกลายเป็นจริง แต่นะคะ บีเห็นแล้วว่า สี่ถ้วยมันขึ้นมาตรงนี้น่ะ อะไรอะไรมันยังไม่เป็นไปดั่งใจนะคะ มันยังมีบางอย่างเข้ามาทำให้รู้สึกอึดอัด ยังมีบางอย่างเข้ามาทำให้รู้สึกว่าทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ ทำไมมันถึงไม่คืบหน้า เออ ทำไมมันถึงแบบ ผิดแผนไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นคือมันยังไม่ใช่เวลานะคะ มันยังไม่ใช่เวลาที่มันเหมาะสมที่ทุกๆอย่างมันจะราบรื่น แต่ถามว่ามันมีโอกาสราบรื่นไหมล่ะ มีนะ เพราะตัวของเขาเองอะค่ะ ในสิ่งที่เขาคิดกับคุณอะ คือเขามองว่าคุณเป็นคู่ของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่เขา อยากจะมั่นคงด้วยจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในอนาคตอะ หลังจากที่ทุกอย่างลงตัว คุณก็อาจที่จะเคลียร์ปัญหาของตัวเองได้ แล้วกลับมาสดใส กลับมามีความสุข กลับมาเป็นพลังงานที่พร้อมที่จะรักกับเขาแบบ เต็มที่ เขาเองหลังจากที่เคลียร์พลังงานทุกอย่าง นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาให้เวลากับคุณแบบเต็มที่อะ เมื่อถึงวันนั้นนะคะ ทุกอย่างในความสัมพันธ์ของคุณและเขา มันถึงจะถึงจุดที่ทุกๆอย่างมันราบรื่น แต่นะคะ ก็ต้องบอกว่า ไม่สามารถกำหนดเวลาได้นะว่าเมื่อไหร่ที่มันจะราบรื่น เพราะขึ้นอยู่กับปัญหาที่คุณและเขาเจอว่ามันจะเคลียร์ได้เสร็จสิ้นเมื่อไหร่ อืม อันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่ไม่สามารถบอกได้แบบชัดเจนแล้วว่าเออมันจะเสร็จเมื่อไหร่ จะหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนไหม ไพ่ไม่สามารถให้ได้เลยค่ะ เพราะว่าปัญหาที่แต่ละคนเจอมันต่างกันนะคะ ปัญหาที่แต่ละคนเจอมันต่างกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บีเห็นน่ะ คือเขาก็มองว่าคุณคือคนที่เขาเองอยากจะดูแลจริงๆค่ะ อืม ในความคิดของเขาอะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าในตอนนี้น่ะ เขายังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม มันยังอยู่ไกลกัน หรือแม้กระทั่งใครอยู่ใกล้กันน่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เปิดเผย ยังไม่ได้จริงจัง ยังไม่ได้อะไรอะค่ะ เขาก็มองว่าเขาก็จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพอถึงจังหวะแล้วที่เขาเองมั่นใจจริงๆว่าทุกอย่างมันมันถึงในจุดที่ เขาจะชัดเจน เขาจะพูดกับคุณ บางครั้งมันอาจจะเป็นการพูดที่คุณเองไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะ อืม เนี่ยค่ะ เพราะเขาอะบีบอกเลยนะว่าเขาอยากที่จะมีช่วงเวลาดีๆที่มีความสุขกับคุณ ไม่อยากจะให้เราต้องมาทะเลาะกัน อืม ไม่อยากจะให้เราต้องมาทะเลาะกัน ไม่อยากจะให้เรามาผิดใจกัน แล้วในเวลานี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลกันสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่เขาคิดกับคุณก็คือ เขาก็อยากจะเรียนรู้ศึกษาดูใจคุณ ให้แบบ ให้เห็นในทุกๆด้านอะในทุกๆมุมที่เป็นตัวของคุณนะคะ อยากจะรู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณมากๆ บางที ก็มีการสืบการส่องนะคะ มีการถามอ่ะถ้าคุณมีคนรู้จักร่วมกัน เขาก็อาจจะถามนะคะ ว่าเออ คุณเป็นยังไงอ่ะอยู่ไกลกันคุณมีใครเข้ามาไหมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้ว สิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้ บีบอกได้เลยว่า เขามองอนาคตในวันข้างหน้าจริงๆ เพราะเขาหวัง หวังมากๆกับความสัมพันธ์นี้นะว่ามันจะเป็นความสุขนะคะของกันและกัน ไม่อยากจะให้เราต้องมามีมีเรื่องราวที่มันทะเลาะกันแล้วมันต้องแบบ ต้องแตกหักกันอะเขาไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นค่ะ อืม ยังไงอะเขาคิดแล้วว่าเขาจะต้องทำให้ความสัมพันธ์นี้กับคุณประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ แต่ภาพเนี้ยมันเป็นภาพของความพยายามนะ มันไม่ได้เส้น มันไม่ได้เป็นเส้นทางความรักที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ อืม มันเป็นอะไรที่มันขรุขระมากๆ แต่เขาอะค่ะ คิดแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วเขาจะเดินไปข้างหน้ากับคุณ จะฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคไปด้วยกันกับคุณ นะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ บีบอกได้เลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ตัวของเขาเองอะ ตั้งใจมากๆนะ เออ ตั้งใจมากๆเลยว่า เขาแบบ วางเป้าหมายเอาไว้แล้วว่า คนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยอะในอนาคตอะมันคือคุณจริงๆนะ ไม่ว่าอย่างไงก็ตามอะค่ะ เขาไม่เปลี่ยนใจนะ ถ้าเราดูจากหน้าไพ่ตรงนี้ในสิ่งที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้อะนะคะ อ่า เราคนคนเนี้ย คุณกับเขาอะอาจจะเคยจบกันไปแล้วก็ได้ เพราะว่าพี่ไพ่อะค่ะสำหรับนี้น่ะ ก็บอกว่าอ่ะมันเป็นถ่านไฟเก่าเนาะอาจจะแบบเคยจบกันไปแล้วนะคะแล้วกลับมาหากันอีก เพราะมันก็ตัดใจจากกันไม่ได้ ลืมกันไม่ได้ ในอนาคตคุณทั้งสองคนจะมีเรื่องราวดีๆร่วมกันค่ะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนาะโซ่ทองคล้องใจ อืม คือคุณและเขาอะค่ะ มันมีเกณฑ์แหละนะ ที่จะเป็นโลกทั้งใบของกันและกัน ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ได้ผ่านทุกๆอุปสรรคไปด้วยกัน ได้อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าว่าไพ่ใบนี้อะค่ะ ร่มโพธิ์ร่มไทรเนี่ย บีก็มองว่า มันเป็นความยั่งยืนอะแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าอยู่กันไปแบบยาวนานอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแบบเนี้ยค่ะ คืออยู่คู่กันไปแบบนี้อะต่อให้มันจะแบบว่าล้มลุกคลุกคลานบ้างเนี่ยในความสัมพันธ์อะแต่ก็ยังจะอยู่ด้วยกัน คอยเป็นกำลังใจ คอย support ให้กันละกัน คือพลังงานในหน้าไพ่วันนี้สิ่งที่เขาคิดกับคุณอะเป็นแบบนี้นะคะ เขาอยากที่จะมี moment ดีๆกับคุณน่ะ แต่ที่แน่ๆก็มีโอกาสที่เป็นคนเก่าๆที่จบกันไปแล้ว แล้วกลับมาหากัน แล้วอยู่ในความสัมพันธ์กันในตอนนี้ หรือนะคะคนที่คุณนึกถึงคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่จบกันไปแล้ว แล้วคุณก็รอคอยเขาอยู่ก็ได้ ถ้าคุณถามว่าเขาจะกลับมาไหมล่ะ ไพ่ก็ชัดเจนค่ะว่าเขายังมีโอกาสกลับมานะคะ แต่ที่แน่ๆสิ่งหนึ่งเลย ที่มันชัดเจนอะในสิ่งที่เขาคิดอะคือเขามุ่งหวังกับความสัมพันธ์นี้ว่ายังไงก็ต้องเป็นคุณนะ อ่ะ ยังไงก็ต้องเป็นคุณเขาไม่เปลี่ยนใจนะคะ ขอดูพี่นางฟ้าหน่อยค่ะ ช่วงเวลาของการห่างกันนะคะ การห่างกันไปแบบกระทันหันคุณและเขาจะได้กลับมาหากันแบบกระทันหันค่ะ หัวใจที่แตกสลาย จริงๆแล้วอะตัวของคุณเองอะอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดในความรักนะคะ มาจนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะรักใคร แล้วพอเขาคนนี้เข้ามาคุณก็เปิดใจให้กับคนคนนี้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณก็อยากที่จะรักเขาเพียงแค่คนเดียว ไม่คิดที่จะเปิดใจให้ใครอีกเลยนะคะ คือถ้าไม่ใช่เขาคุณก็เหมือนกับว่าคุณก็อยากจะปิดใจแล้วอะ อืม พลังงานออกมาเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าความรักนี้นะมันเหมือนกับว่าเคยคบกันแล้วเนาะแล้วจบกันไปแล้ว แล้วก็กลับมามันก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับแบบทั้งรักทั้งเจ็บอยู่ในเวลาเดียวกัน มันมีความอึดอัดอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะ พี่นางฟ้าบอกว่าการให้อภัยนะคะ forgive and forget เนาะ การให้อภัยแล้วก็การลืมนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอะ ที่เราจะต้องหยิบมันขึ้นมาพูดในความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เราก็ทิ้งมันไป ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์นะ หยิบมาพูดแล้วมันจะกลายเป็นประเด็นนะคะ กลายเป็นการทะเลาะกัน เราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปใส่ใจตรงนั้นค่ะ โฟกัสแค่ปัจจุบันเพื่ออนาคตในวันข้างหน้าก็พอนะคะ อ่ะ ใบสุดท้าย ในเวลานี้น่ะ ต่างคนต่างก็คิดถึงกันอยู่นะคะ ทั้งคุณแล้วก็เขานะ มีความคิดถึงกันนะคะ ไกลกันก็ยิ่งคิดถึงกันล่ะค่ะ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่นะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้มันไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ แต่ด้วยภาระหน้าที่อ่ะมันก็ทำให้ ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มันก็เหมือนกับมันก็นิ่งๆ อืม แต่จริงๆแล้วยังรักกันมั่นคงอยู่นะ อ่ะ ขอลัคนาราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่หนึ่ง คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ อ่า คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดค่ะ และคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ โอเค นี่คือทั้งหมดนะคะ ของคลิปนี้นะ บีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ